มิดแท็กแล้วครับด้านหน้า โอ้โห อ่ะไต่ค้อนหน่อยครับไต่ค้อนหน่อย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เสียวจริงๆครับ อ่ามาดูกันต่อครับต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ แคปสามสองศูนย์ครับ กำลังทลายคันดินนะครับอยู่ข้างล่างกลางบ่อกันเลยทีเดียว กลางลำห้วยครับไม่ใช่กลางบ่อนะ กลางลำห้วยครับ เหลืออีกไม่เยอะครับ ใกล้ ประสบความสำเร็จแล้ว ขี้โคลนเยอะครับขี้ตมเยอะ เกือบท่วมใบแท็กครับทั้งน้ำทั้งขี้ตมนะ เป็นดินเหนียวครับข้างล่าง โอ้แดดบดละ แดดบดแล้วครับแดดบดแล้ว บรรยากาศก็เป็นใจแต่ว่า ฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วนะครับที่บึงกาฬ ก่อนหน้านี้โอ้ตกทุกวันครับ เป็นงานลอกลำห้วยครับประมาณ ความยาวอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบถึงสามสิบเมตรครับ ลึกก็ประมาณ สองเมตรถึงสามเมตรครับประมาณนี้ จำนวนคิวดินอยู่ที่ หมื่น หมื่นสามพันคิวครับ หมื่นสามพันคิวนะ ทีมงาน สิงหนาถครับปอเจริญจิต การโยธาการโยธาครับ เออ พูดผิดพูดถูกแล้ว มาดูครับแมคโครกันต่อนะ เจ้าแคปสามสองศูนย์ครับดี กระบอกดำครับกระบอกดำ ลูกกี่ห้าฟันครับ ลุยโคลนพี่น้องลุยโคลนเล่นขี้ตมครับ โอ้ เวลาดึงดินนะครับโกยดินนี่ตักเอาดินนี่ แมคโครไหลนะ พวกข้างล่างนี่โอ้ ขี้ตมครับ ทั้งน้ำ เถ้าแก่รถแมคโครมาสองคันนะครับมีเจ้าแคทคันนี้นะครับสามสองศูนย์ ดี นะ ที่ลงเล่นน้ำอยู่ตอนนี้ครับคันนี้ คันที่ทำงานอยู่นี่นะครับคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งจะเป็น โคมัสุครับ พี ซี สองร้อย รุ่นพิมพ์นิยมนะคันนี้เก่านอกสี่ปีครับ สภาพยังใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ทำงานคันเดียวไปก่อนครับเพราะว่าคนขับแมคโคร เจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยนะยังไม่มาครับ น่าจะกลับบ้านนะ ก็ทำงานคันเดียวไปก่อนครับ เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นะครับ เหลือฝั่งนี้ครับที่ยังไม่เสร็จ อีกประมาณสักสามสี่หรือห้าวันก็น่าจะเสร็จนะครับ โอ้ โอ้ ค่อนข้างลึกนะครับข้างล่าง ท่วมมิดแท็กเลยพี่น้อง ถ้าลงไปอีกเนี่ยโอ้ น้ำเข้าหัวเก๋งแน่นอนครับ หาดูยากนะครับคลิปแบบนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เสี่ยงนะครับลงที่ตมลงน้ำลงโคลนแบบนี้ครับ โอ้ สุดจัดประดับบอกครับ ปอเจริญกิจจัดให้ครับจัดเต็มพี่น้อง คนขับ คนขับแสดงว่ามีประสบการณ์นะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่สภาพหน้างานแบบนี้โอ้ค่อนข้างทำงานยากครับ เพราะขี้ตมเยอะครับ เออ โอ้ โอ้โห โอ้เสียวเถอะวะ แม่ขึ้นได้บ่มานี่ โอ้ โอ้เสียวแทนครับกลัวมันพลิกคว่ำครับ เสียวแทนจริงๆนะครับนี่ โอ้ โอ้ ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วพี่น้อง ก็เหลือแค่เฉพาะด้านข้างครับนี่ ดึงคันดินฝั่งนู้นขึ้นมาหมดก็ น่าจะหมดครับเหลือเฉพาะด้านข้างก็จะง่ายขึ้นครับ ไม่ลงไปข้างล่างอีกแล้ว นี่น้องจีนครับดัมซิ่งเมืองบึงกาฬนะ อ่ะ โอ้จะเอาไปอะไรครับเนี่ยเอาขอนไม้ไปทำอะไร น่าจะไปลองครับลองยืนนะ โอ้ เอาไม้ไปลองครับ อ่ะมาดูกันต่อครับ ตอนนี้พี่เขาก็เอา ต้นไม้นะไปลองครับ น่าจะไปยืน ยืนโกยดินครับขึ้นมาเหลืออีกไม่เยอะครับ อ่ะดูครับ จะขึ้นยังไง โอ้ โอ้ โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ดินเหนียวอ่ะ อุ่นใจแล้วครับได้ยืนขอนไม้ โอ้ ไปให้สุดครับอย่าหยุดที่เดิมพี่น้อง โอ้ เม็ดแทกแล้วครับด้านหน้า โอ้โห อ่ะไต่ค้อนหน่อยครับไต่ค้อนหน่อย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เสียวจริงๆครับ เสียวจริงๆครับพี่น้อง โอ้ หายใจน้ำเกือบประทันครับ โอ้ อันตรายนะครับอันตรายแบบนี้ ย่านหัวซักอะนะ โอ้ที่เขาใจถึงจริงครับ ถ้าใจไม่ถึงคง ลงไปทำไม่ได้แล้วครับ มันต้องใจถึงพี่น้อง อ่ะมาดูกันต่อครับอีกยกอีกยก ช็อตเมื่อกี้เสียวมากครับ เกือบ เกือบหนาดวนพี่น้อง อ้าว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  ระวังไหลเด้อ โอ้เสียวครับเสียว เอาครับจะหมดแล้วครับ หมดแล้วพี่เขาก็น่าจะขึ้นมาข้างบนนะครับ อ้าวแล้วอีกตักสองตักก็น่าจะหมดนะ โอ้หมดแล้วครับ อาพี่น้องโอ้เครื่องร้อนครับโทรศัพท์เครื่องร้อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ